บอกเลยว่ามาเองนะคะ เป็น ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทชาญยนต์นะคะ คุณรัชนกเนืองทองนะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะทักทายลูกเพจหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจเสียงเข้าไหมเสียงไม่เข้านะคะ น้องอันต้องมาใกล้ๆนะคะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเพจชาญยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะเราอยู่ที่บูธของชาญยนต์นะคะ ที่ที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินเนาะข้างหลังหนุ่มหล่อตรงนี้นี่แพนกล้องไปก่อนนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะกำลังจะมาทดลองขับจ้า เดี๋ยวจะมีเก็บภาพให้ดูเนาะว่าลูกค้าทดลองขับรถรุ่นไหนไปบ้าง บอกเลยว่ารุ่นที่เอามาให้ทดลองขับนะ เป็นรุ่นที่แทบจะหาไม่มีในร้านแล้วนะ ปกติต้องจอง ปกติต้องสั่ง แต่วันนี้มีมาให้คุณได้คล่อม ได้ลองขับกันแบบเต็มที่ไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะน้องอันบอกหรือยัง
ค่ะ
ทดลองขับไม่ได้ให้ขับฟรีๆนะจ๊ะตรึง
นี่น้องอันกำลังจะพามาดูเลยค่ะ
นี่ ค่ะ มีของนะคะ มีของสมนาคุณให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแมสกระเป๋าหรือว่าเสื้อนะคะ เสื้อเป็นเสื้อกีฬาอย่างดีผ้าดีมากๆ แมสเป็นแมสอย่างดีนะคะ ที่เขาขายกันใน Shopee Lazada ประมาณ 120 กว่าบาทค่ะน้องอัน
ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ทดลองขับแล้วยังได้ของอีกนะ ที่สำคัญ ถ้าทดลองขับแล้วติดใจอยากได้รถนะคะ สั่งเลยจองเลยนะคะ จองแค่ 500 บาทค่ะ แต่คุณจะได้ออปชันที่มากกว่า เพราะว่าเราให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ทดลองขับแล้วจองนะคะ รับกันไปเลยนะคะ กับโปรโมชั่นแถมฟรีประกันภัยรถหายให้ 1 ปีนะคะ มูลค่าสูงสุดถึง 4,500 บาท แถมจดทะเบียนพรบให้สูงสุดมูลค่า 1,800 บาทนะคะ ไม่ต้องจ่ายใดๆเลยที่สำคัญนะ น้ำมันเต็มถังกันไปเลยทีเดียวจ้า โอ้ย เสียงสตาร์ทเร้าใจมากๆค่ะ หันไปดูหน่อยค่ะ
นี
นี่นะคะ
่
ท่านแรก CRF นะคะ ตัวนี้เป็นตัว L นะคะน้องอัน บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว 300L หลายคนกำลังฮิตติดลมบนกันมากเราหลบนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าแบบขับสนุกแล้วใช้งานได้แบบว่า ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งในส่วนของสวนยางนะคะ หรือว่าในส่วนของแบบทางถนนขรุขระต่างๆ ได้เลยแม่ขับแล้วเท่ smart มากๆนะคะ ในส่วนของ CRF 300L บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เหมาะกับชายไทยพอสมควรเนื่องจากว่าของเขาไม่ได้สูงมากนะคะ ผู้ชายที่สูงประมาณ 163 165 หรือ 160 ก็ขับได้ขับแบบสบายๆเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากขับตัวแรลลี่นะคะ สไตล์เท่ๆ ลุยๆหน่อย วันนี้ก็มีมาให้ทดลองขับเช่นกัน ว้าว เท่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ น้องอันพาดูรถครบหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าแบบสุดยอดมาก อันนี้ไม่ใช่ stand-in นะจ๊ะ เป็นลูกค้าจริง ๆนะคะ อย่างหล่อ บอกเลยว่า CRF เนาะผู้ชายขับแล้วเท่ทุกคนเลย น้องอันว่าไหม
เท่ค่ะเท่ค่ะ
อ๋อเท่มากๆ หล่อสุดๆนะคะ เดี๋ยวคันต่อไปนะคะ ลูกค้าลองคันไหนคะน้องออยขา คันท่านต่อไปลองคันไหนเอ่ย
ต่อไป
โอเค ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยรถที่เอามาให้คุณได้ลองขับนะคะ เป็นรถที่แทบไม่มีจอดโชว์ในร้านเลยนะคะ บางคนแค่อยากเห็นรถจริง อยากลองคล่อมไปที่ร้านก็ไม่มี ยิ่งบางรุ่นอย่าง Forza 350 นะน้องอันบอกเลยว่าเป็นยังไงนะที่ลูกเพจทักมา จองแล้วเมื่อไหร่จะได้รถใช่ไหมคะ
จองค่ะใช่แล้วค่ะ
จองแล้วเมื่อไหร่จะได้รถนะคะ ถ้าเข้าไปดูในคลับนะคะของ Forza Thailand หรือ Forza ใดๆก็แล้วแต่คุณจะเห็นเลยว่าหารถกันแบบทั่วประเทศจริงๆ ที่สำคัญนะบางที่ราคาดีดสูงละแต่ต้องเข้าใจ dealer ด้วยนะ เพราะว่าราคาเนี่ยราคาควบคุมมันแบบแทบจะไม่มีกำไรเลยขายเท่าทุนก็ว่าได้นะคะ แต่ชาญยนต์บอกเลยว่าเราขายเท่าราคาเปิดตัวจ้ะนะคะ Forza 350 ตัวใหม่ล่าสุด เราขายราคาเงินสดอยู่ที่ 175,500 ค่ะ ที่สำคัญนะราคาแสนอัพแล้วคุณต้องได้ลองขับค่ะนะคะ คุณต้องได้ลองขี่ วันนี้เรามี Forza 350 ราคาหลักแสนมาให้คุณได้ทดลองขับกันเลยนะคะ เราอยู่กันที่นี่กี่วันคะน้องอันคะบอกหน่อย
3 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 นะคะ ถึงวันที่ 6 นะคะ ที่ที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินนั่นเองนะคะ
คือตั้งแต่วันนี้จนถึงศุกร์เสาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
จนถึงวันเสาร์นะ บอกเลยว่าใครที่ผ่านไปผ่านมา คุณต้องมาค่ะ พลาดไม่ได้ ไม่ซื้อยังไม่เป็นไรเลย แต่คุณต้องได้ลองค่ะนะคะ ถ้าไม่ได้ลองเนาะบอกเลยว่าอันเนี้ยในรอบปีนี้ ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายของสว่างแดนดินละนะคะ ไม่มีจัดให้อีกแล้วนะ งอแงต่อไปไม่ได้แล้วนะ ไม่มีให้แล้วจริง ๆนะคะ เดี๋ยวน้องอันดูแลลูกค้าต่อเนาะเดี๋ยวพี่นกขออนุญาตไปดูแลลูกค้าทดลองขับก่อนนะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเราก็มาอยู่กับน้องอันต่อนะคะ นี่เลยนะคะ ก็อย่างที่ คุณรัชนกนะคะ ผู้จัดการทั่วไปของเราได้แจ้งไปนะคะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ นี่ไงนี่เราก็มอบนะคะ เป็นของแจกนะคะ ของชำร่วยนะคะ ให้กับลูกค้าที่นำมาทดลองขับนะคะ
มาพี่กี้มาลูก MC มา
ได้ไหม อ่ะน้องอันถือได้
ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศมอบของรางวัลนะคะ เราก็จะชมไปพร้อมกันน้องอันขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
คุยไปด้วยเลยค่ะน้องอันคุยได้
ค่ะ นี่
เสื้อเกรดนี้เลยนะที่ให้นะคะ
ตอนนี้เราก็ ถ่ายรูปเก็บภาพนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เสื้อคือแบบว่าเกรดดีมากๆเลยนะคะที่เรามอบให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
ก็ขอขอบคุณทางลูกค้านะครับถ้าสนใจก็มาลองขับกันใหม่ได้นะครับ
นี่
อะไรนะคะ
ได้ค่ะนี
ได้ครับขอบคุณครับผมนะครับ
่เป็นยังไงกันบ้างคะก็ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ เป็นลูกค้าของเราจริงๆนะคะก็มาเจอกันได้นะคะนี่
วันนี้ก็ ของเราก็ทดลองขับกันได้เลย
อ่ะโอเค หลังจากที่เราจะจากกันไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะ น้องอันก็ขออนุญาตนะคะ ฝากนะคะ ลูกค้านะคะที่จะเข้ามานะคะ ทดลองขับเนาะก็สวมแมสกันนิดนึงนะคะ ก็อยากฝากเรื่องดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าในส่วนของข่าวคราวนะคะ สว่างดินของเราก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้มาทดลองขับกันจริงๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบว่าหาขับไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะอยากจะบอกนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ ที่นี่นะคะ ที่ที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ งานนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันเสาร์นะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปรับลูกค้าที่จะมาทดลองขับกับเราก่อนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย